สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มาต่อกับข้อที่แปดกันเลยนะคะ ข้อนี้ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะอ่ะข้อนี้นะคะเขาบอกว่าเนาะคือให้ A B C D นะคะ เป็นจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ P Q R S นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางของแต่ละด้านตามลำดับนะคะ จงหาความยาวของเส้นรอบรูป P Q R S ลองวาดภาพนะ จริงๆไม่ต้องลงกราฟแบบชัดเจนเลยก็ได้ แต่ว่าอันนี้คุณครูเอามาให้เห็นชัดเจน เอามาให้เห็นให้เห็นภาพเฉยๆนะคะ จริงๆทุกคนอาจจะกะคร่าวๆก็ได้ว่าสี่เหลี่ยมมันเป็นลักษณะแบบไหนนะคะอ่ะอันนี้ถ้าสมมุติว่าเราลองลงกราฟเนาะแบบนี้ก็คือ นี่คือสิ่งที่เขาให้มาก็คือ A B C D เป็นจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยมนี้ เห็นไหมแล้วเขาบอกว่า P Q R S เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของอ่ะอย่างเช่น R P นะคะคำว่าเป็นจุดกึ่งกลางของแต่ละด้านเนี่ยตามลำดับก็คือ P เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของ เอ บี อย่างเงี้ยนี่คือ P นะคะเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของ เอ บี แล้วก็ Q เนี่ยเห็นไหมตามลำดับ Q เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของ บี ซี นี่แล้วก็ R เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของ ซี ดี R เนี่ยก็คือจุดกึ่งกลางของ ซี ดี ตัวนี้ แล้วก็ S เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของ ดี เอ นะคะนี่เห็นไหมทีนี้คำถามก็คือว่าให้หาเนี่ยให้หาความยาวของเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส พอเราหาจุดกึ่งกลางเสร็จเนาะเราก็มาหาความยาวรอบรูปก็คือเราต้องหาแต่ละระยะ <laughs> แต่ละระยะเนี่ยแล้วเราก็มารวมกันซึ่งมันยาวมากทุกคนนะคะแต่ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆทำไปนะคะนี่เราจะหาสี่เหลี่ยมนี้นะทุกคนว่าสี่เหลี่ยมสีชมพูเนี้ยมันยาวเท่าไหร่นะคะก่อนอื่นเราต้องมาหาจุดกึ่งกลาง พี คิว อาร์ เอส ก่อนนะคะอ่ะเราเริ่มเลยค่ะค่อยๆหาไปด้วยกันนะคะทุกคนอ่ะหา P ก่อนนะคะอ่ะอ่ะพิกัดของจุด P คือนะคะอ่ะ P ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของ เอ บี เนาะเราก็หาเลยนะคะเราก็มาดู x ก่อนนะดูพิกัด x เอามาบวกกันนะคะอ่าเอามาบวกกันแล้วก็หารสองก็คือลบสี่นะคะบวกกับสี่นะคะแล้วก็หารสองนี่แล้วก็หารสองส่วน y อ่ะต่อไปพิกัด y นะคะ y เราก็สามนะคะกับห้านะคะรวมกันนะคะอ่าสามบวกห้ารวมกันนะคะแล้วก็หารสองนี่ก็จะได้อ่ะ x ได้อะไรลบสี่บวกสี่หารสองนะคะก็เป็นศูนย์ส่วน y ตัวนี้สามบวกห้าก็เป็นแปดหารสองก็ได้เป็นสี่เราก็ได้แล้วนี่คือพิกัดของ p นะคะคือพิกัดแรกได้แล้ว <laughs> นะคะต่อไปพิกัดของ p เนาะอ่ะต่อไปก็เป็นพิกัดของจุด Q นะคะ คือ นี่คือ Q นะคะทุกคน เมื่อกี้เราได้ P ต่อไปเราหา Q นะคะ Q นะคะ อ่ะ ดูตัว x ก่อน เอามาเฉลี่ยกันเลย x ก็คือ สี่ กับ แปด นะคะ รวมกัน อย่าลืมหารสองนะคะ ต่อไป y นะคะ ห้า กับ สิบเอ็ด รวมกัน หารสองนะคะ ทีนี้ อ่ะ ลองเช็คดู สี่ บวก แปด นะคะ ก็ได้เป็น สิบสอง หารสอง ก็เป็น หก ต่อไป y ห้า บวก สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็น สิบหก หารสอง ก็เป็น แปด ได้แล้ว Q <laughs> ต่อไปนะคะ เรามาหาต่อ ต่อไปก็คือ R เนาะ อ่า R R R ตัว ตัวนี้นะคะ นี่พิกัดของจุด R คือ อ่า R เอา x ก่อน ลบแปด บวกกับ แปด นะคะ หารสอง ต่อไป y ก็คือ เจ็ด กับ สิบเอ็ด นะคะ รวมกันเราก็หารสองค่ะ ก็จะได้เป็น ลบแปด บวก แปด นะคะ ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ หารสอง ก็เป็น ศูนย์ ค่ะ ต่อไป y ตัวนี้นะคะ เจ็ด บวก สิบเอ็ด เป็น สิบแปด สิบแปด หารสอง เป็น เก้า จบแล้วนี่ทุกคน เราได้พิกัด R แล้วก็คือ ศูนย์ เก้า นะคะ โอ้ ตัวเลขลงตัวนะคะ ก็เลยง่ายหน่อย ต่อไป S ค่ะ นี่ S ทุกคนน่าจะทำคล่องแล้วนะคะ x S นะคะ อ่า เอา x ก่อน ลบสี่ บวกกับลบแปดนะคะ แล้วหารสอง อ่า แล้วก็หารสอง ต่อไป y ก็คือ เศษส่วนเบี้ยว เขียนใหม่นะคะ <laughs> อ่า ต่อไป y นะคะ ก็คือ เจ็ด กับ สาม รวมกันนะคะ เป็น สิบ แล้วก็หารสอง เดี๋ยวค่อยหาผลลัพธ์กัน ลบสี่ บวกกับลบแปด เป็นลบสิบสอง เนาะ ลบสิบสอง หารสอง ก็เป็นลบหกนะคะ ส่วนตัวนี้ เจ็ด บวก สาม หารสอง ก็ได้เป็น ห้า นะคะ อ่า เสร็จแล้วทุกคน เราได้พิกัดของทั้งสามจุดแล้ว เอ้ย ทั้งสี่จุดเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาหาความยาว <laughs> เราจะมาหาความยาว เดี๋ยวคุณครูเอาแต่ละพิกัดไปเขียนลงในรูปนะคะ อันนี้ก็คือ Q ก็คือ หกแปด เนาะ ส่วน R ก็คือ ศูนย์เก้า ส่วน S ก็คือ ลบหกกับห้า นี่ อ่ะ ทีนี้เรามาหา พี คิว ก่อนนะคะ เรามาหา พี คิว ก่อนนะคะ แล้วก็หาต่อนะคะ ก็ R ก็จะได้เลยก็ได้ อ่า ความยาวของ พี คิว ก่อน ก็ใส่ square root ไว้เลยนะคะ อ่ะ พี คิว นี่ ก็เอา x มาลบกันก่อนนะครูเอาตัว ตัวนี้ตั้งลบตัวนี้นะ อ่า หก ลบศูนย์นะคะ ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ แปด ลบหนึ่งนะคะ ทั้งหมดกำลังสอง แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เขียนเลย หก ลบศูนย์ ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ แปด ลบหนึ่ง อ๋อ p ตัวนี้เป็นสี่นะคะทุกคน อ่า ก็จะได้เป็นแปดลบสี่นะคะ ทั้งหมดกำลังสอง อ่า อ่า ทีนี้ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย แล้วก็หาออกมานะคะ หกลบศูนย์ก็เป็นหก หกกำลังสองก็เป็นสามสิบหกค่ะ ต่อไปนะคะ แปดลบสี่ก็เป็นสี่ สี่กำลังสองก็เป็นสิบหกค่ะ ก็จะได้เป็นรูทเท่าไหร่คะนี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่า สิบสองทดหนึ่ง เป็นรูทห้าสิบสองนะคะทุกคน นี่ ทีนี้เราก็ถอดรูทออกมานะคะ ถ้าทุกคนลองถอดรูทออกมานะ ให้ครูพาถอดรูทไหม อ่ะ ครูว่าทุกคนน่าจะถอดรูทคล่องแล้วนะคะ ถ้าถอดรูทออกมามันจะเป็นสองรูทสิบสามนะคะทุกคน อันเนี้ย สองรูทสิบสาม นี่ นะ ลองไปฝึกถอดนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป อ่ะ ต่อไป R Q หรือ คิว อาร์ นะคะ R Q R ก็จะได้เป็น รูทหกลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ ไอ้บวกกับ แปดลบเก้าทั้งหมดกำลังสอง ครัวตัวนี้ตั้งนะ อ่ะ แล้วก็เขียนเลย คิว อาร์ ใส่ไว้ปุ๊บนะคะ หกลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับแปดลบเก้าทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ อ่า ก็จะได้เป็น สามสิบหกนะคะ ตัวนี้หกลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสองก็เป็นสามสิบหก ตัวนี้แปดลบเก้าก็ได้เป็นลบหนึ่งเนาะ ลบหนึ่งทั้งหมดทั้งหมดกำลังสองนะคะ ก็เป็นหนึ่ง ดังนั้นอันนี้คือรูทสามสิบเจ็ด อ่า คิว อาร์ เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ ไปดู อาร์ เอส นะคะ อ่า อาร์ เอส ก็ได้เป็นศูนย์ลบด้วยลบหกทั้งหมดกำลังสองบวกกับ เก้าลบห้าทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ติดรูทไว้นะคะ ก็เขียนเลยค่ะ อาร์ เอส นี่ อ่า แล้วเราก็หาออกมา ศูนย์ลบหก ศูนย์ลบด้วยลบหกก็เป็นหกเนาะ หกกำลังสองก็เป็นสามสิบหก บวกกับ ตัวนี้เก้าลบห้าเป็นสี่ สี่กำลังสองก็ได้เป็นสิบหก ซึ่งมันเท่ากับ คิว อาร์ เลยอะ ซึ่งได้เป็นรูทห้าสิบสองนะคะ ถอดออกมาก็จะเป็นสองรูทสิบสามนะคะ เรียบร้อย นี่คือ อาร์ เอส นะคะ ต่อไปสุดท้าย นี่เมื่อกี้คือ อาร์ เอส แล้วนะ ต่อไปสุดท้ายก็คือ อาร์ เอส พี นะคะ เอส พี นะคะ ก็เอา x ลบกันก่อน อ่า x ลบกันทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็บวกกับ y ลบกันทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ใส่รูท y นะคะ อ่ะ ก็ได้เป็น เอส พี นะคะ ชื่อ นี่ดังนั้นก็คือได้เป็นลบหกลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ ห้าลบสี่ทั้งหมดกำลังสองนะคะซึ่ง เท่ากับ อ่าสามสิบหกนะคะบวกกับหนึ่ง ซึ่งได้เป็นรูทสามสิบเจ็ด อ่าทีนี้เขาต้องการหาความยาวทั้งอ่าของรูปสี่เหลี่ยมเนาะทั้งสี่ด้านนี้เราก็เอาทั้งสี่ด้านนี้ค่ะมารวมกันเลยนะคะนี่เอามานี้มารวมกันเลย นี่สี่ด้านที่เราถอดรูทไว้แล้วรูทสามสิบเจ็ดถอดต่อไม่ได้นะคะเพราะว่าสามสิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะ นะคะดังนั้นเราก็สรุปเลยดังนั้นนี่ ความยาว ของเส้นรอบรูป สี่เหลี่ยม อ่ะ พี คิว อาร์ เอส เนาะ พี คิว อาร์ เอส คือนะคะความยาวทั้งสี่ สี่ด้านนี้ค่ะมารวมกัน นะคะก็ได้เป็นอ่ะครูขอเขียนตรงนี้นะสองรูท สิบสามบวกกับรูทสามสิบเจ็ดบวกกับสองรูทสิบสามนะคะบวกกับ รูทสามสิบเจ็ดวิธีการรวมนะคะ เราดูว่าตัวที่มันติดรูทเดียวกันอย่างเช่นอันนี้ เนี่ยมันจะรวมกันได้ก็คือเอาตัวเลขข้างหน้าก็คือส่วนที่เป็นจำนวนจริงมารวมกันตัวนี้ก็ได้เป็นสี่รูทสิบสาม ส่วนอีกอันนึงนะคะตัวนี้ รูทสามสิบเจ็ดเหมือนกันเอาตัวข้างหน้ามารวมกันก็คือถ้าไม่ได้ระบุมันคือหนึ่งอันนี้ก็หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองก็จะเป็นสองรูทสามสิบเจ็ดนี่จบแล้ว นะคะดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้เลยค่ะ เห็นไหม <laughs> มันค่อนข้างที่จะยาวมากเลยค่ะทุกคนสำหรับข้อนี้นะคะ อ่ะให้เห็นภาพกว้างก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ โอเคนะสำหรับข้อที่แปดก็ประมาณนี้นะคะทุกคนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปคือข้อที่เก้าได้เลยค่ะ